สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หวานพามากินน้ำเต้าเต้าหู้นมสดจ้า ไม่ใช่น้ำเต้าหู้พูดผิด เต้าหู้นมสดจ้า แกะออกถุงเพิ่งเพิ่งเสร็จจ้ะ แกะออกถุงเนี้ยซื้อมาห้าสิบบาทค่ะ เต้าหู้นมสด กับกีวีค่ะ ไปโลตัสซื้อกีวีมาค่ะ เนี่ยสามลูกเนี่ยหกสิบเก้าบาทจ้ะ หวานอร่อย หวานมากอร่อยมาก ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆแม่หวานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มาจ้ามา มากินด้วยกันจ้า เนี่ย มีลูกคิดมี หลายอย่างอะจ้ะ มีหลายอย่างนี่ นี่ชอบทั้งสอง อาจจะชอบกินมากเนี่ย ซื้อติดตู้เย็นตลอดนี่จ้ะ มีลูกคิดมีอะไร มาจ้าเพื่อนๆ อืม แซ่บมาก อืม มามาเพื่อนๆมา นะ ชอบกินค่ะ อืม ไม่มีน้ำ อืม ไม่มีขนค่ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนบ้านมองเพื่อนๆ <laughs> บ๊อบครับ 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 ลูกเพื่อนบ้านมาเดินมาดูแม่หวาน อือหือ หวาน อืม ยายากินไม่ได้ลูก อันเนี้ย ยายากินไม่ได้ลูกหวานเพื่อนๆ อันนี้มันไม่มีขนเนาะ อืม อืม เพื่อนบ้านเขามาดูแม่หวานจ้ะ ลูกเขาก็มาก็เลยทะเลาะกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อืม บ๊อบครับ อืม ไอ้บ๊อบก็แก่แล้วหรอก บ๊อบบี้อะแก่แล้วค่ะ ชอบมีเรื่องจ้ะ อืมแม่แม่แม่หวานชอบกินผลไม้จ้ะ อืม ชอบค่ะ ลูกละสิบค่ะ เขามาขายพร้อมกับถั่วกับชะอมค่ะ เนี่ยค่ะหวานซื้อมาลูกละสิบจ้ะ ซื้อสองลูกจ้ะ นี่ไง ลูกละสิบบาทนะคะ ชะอมก็สิบ อ่า ถั่วก็สิบจ้ะ เนี่ยอร่อยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอ้ อืม กินคู่กันหมดเลยนะ กินหมดนะ เดี๋ยวกินให้หมดให้ดู กินเร็วๆก่อนนะ อืม อ่ะให้เพื่อน อร่อย อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆชอบกินมาก ไหมมันหาชิ้นไม่เจอก็เลยซดซะ อืมอืม อืม อืม เอาอีกเอาอีก ไม่มีขน อร่อย บางอันมันมีหนามเนาะอันนั้นก็อร่อยชอบกินเหมือนกัน อืม หมดนะอาหารกินหมด ขอบอก อืม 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 นะ <coughs> ลุงไม่อยู่ ไปกรุงเทพหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> คุณลุงกินหมดถุงหนึ่งคนเดียวจ้ะเขาบอกว่าเขาเมื่อยจ้ะเขาก็เลยกินหมดเกือบ โอ้ยแกะยาก ซื้อตั้งแต่วัน วัน วันเสาร์หรือวันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย หวาน เป็นอะไรก็ไม่รู้ลูกเนี้ย มันแข็งๆนะ อืม อืม อืมหกนาทีแล้ว